กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่กับผมนะเกมไอดอลจัดทีมต่อสู้เหล่าสาวๆน่ารักกลับมา store ไทยแล้วแต่ค่ายใหม่นะค่ายรัสเซียนะผม ก็เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาให้ดูนะทำยังไงนะครับ ก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่ามีเกม store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็นวุฒิรีเวฟเซตโลคาบา PUBG Free Fire RoV เวอร์ชันทุกวันของใครจะเลือก Genshin Impact จักรวาลแรกล็อกทูเวอร์ชันอีทีเรียรีสตาร์ทนะแล้วก็ฝากด้วยดากอนลาจ้านะใช้แค่ ID Pass เติมแอปแดงแล้วก็ Gmail เท่านั้นแพ็คใหญ่เหลือ 3,700 3,700ลดเหลือ 3,600นะฮะ ก็ลดตามนี้เลยนะฮะแพ็คใครไม่มีเพชรซื้อใบกระชาก็เติมมาร้านเราได้นะฮะก็ตู้ใหม่มาแล้วเอาให้หนำใจเลยนะผมนานๆตู้มันจะมานะครับผมตู้เทพเลยนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมใบเติมปลอดภัยต้องออท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะสงสัยเกมไหนว่าเล่นอยู่รับเติมไหมก็ Line แอดกับ Facebook มาถามแอดมินได้เลยนะฮะ ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม เนี่ยครับกดขีด3ขีดนะเข้ามาแล้ว ขอให้รูปแอปตรงนะเพราะ store ไทยมันจะเป็นภาษา รัสเซียเนาะค่ายรัสเซียมานะกดขีด3ขีดตรงนี้แล้วกดฟันเฟืองนะก็จะ กดอันสุดท้ายข้างล่างนี้ จะมีภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับผมนะกดไป แค่นี้เองนะ มันก็จะ reset ให้เรานะ เดี๋ยวบางคนตกใจ ทำไมของผมเป็นภาษาอังกฤษ มี77เซิร์ฟนะครับไวมาก ค่ายรัสเซียมาเปิด store ไทยนะฮะ ก็มาแล้วครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดู gameplay ก่อนแล้วกันนะฮะเผื่อใครไม่เคยเล่นไม่เคยเห็นนะฮะ ใครชอบแต่ว่าตัวละครมันน่ารักดีนะผมบอกให้ โคตรน่ารักนะ เดี๋ยวใส่โค้ดด้วยครับแจกโค้ดเยอะมากนะ13โค้ดตึงๆเลยนะผม โค้ดเยอะมาก ใส่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เอาไปโค้ดแรกกันเลยนะฮะ โค้ดแรกก็ต่อยตรงนี้แหละครับใส่ฟันเฟืองเดี๋ยวซองจดหมายมีอะไรครับอ๋อแจกด้วย ไม่เป็นไรนะฮะ กดขีด3ขีดฟันเฟืองนะฮะนี่โค้ดใส่ตรงนี้เลยตรงกลาง ง่ายไหม อย่างนี้เลยนะฮะ ก็ปรับหมดสุดทุกอย่างแล้วเนาะ นี่โค้ดแรกครับผม โค้ดที่2นะฮะ ดูที่ว่าจะได้กระชากี่ใบนะครับ เฮ้ยโค้ดที่2ใส่ไม่ได้เป็นไรวะ ไม่เป็นไร ก็ใส่ที่โค้ดที่ใส่ได้แล้วกันเนาะ โค้ดที่3เนี่ย นี่เป็นอาวุธนะ โค้ดที่ 4 ง่ายหน่อย 667 668899นะ ใส่ไม่ได้77ล่ะ77ใส่ได้ครับ66เสือกใส่ไม่ได้88นะ ได้นะครับ ไม่มี ใบกระชาเลยวะ99นะน่าจะ10ใบเมื่อกี้แหละ แล้วก็นี่ครับ โค้ดที่7ใส่ให้ดูเลยเผื่อใครอยากเล่นไง ว่าได้เยอะไหมอู้นี่500เพชรนะฮะนี่ สโตร์ไทยชอบแจกโค้ดเยอะแต่ว่าของน้อยนะ8อันนี้น่าจะเป็นหินอัพขั้นนะ อันนี้9นะฮะ เฮ้ย กุญแจนะ โค้ดที่10เฮ้ยแจกเศษ นะฮะตัวละคร5ดาว5เศษ ต่อไป11 12 13นี่ง่ายเลยครับ7 7 8 8 9 9นะฮะ88เผื่อใครอยากเล่น ผมเห็นเหมือนน่าจะมีแค่10ใบนะ อ่ะหมดแล้วดูอะได้แค่นี้ครับผม ไปเปิดกระชาก่อนเลย ก็ระบบเยอะมากมีกงมีกิวมีนู่นมีนี่เยอะไปหมดนะฮะ วาย <laughs> มีแค่3โค้ดเหรอเนี่ย โอ้แจกน้อยมากเนี่ย แจกแต่ทรัพยากรเนี่ยผมต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆ
ライト様の
อ้าวเปิดใบเดียวได้เลย
気になる。
แจกน้อยแต่เปิดใบเดียวได้เลยครับผม ลองดูนะครับผม เฮ้ยมาอีกแล้ว ไม่ใช่ 5 ดาวนะ
メス奴隷参上。
ก็เพชรเปิดทีละใบไปเลยครับผม มาไหม ไม่มาว่ะ
ライト様の
โอ้โห มาตัวเดียวนะจะเป็นลม
糸で自分を縛っておかないとね。
มีตัวนี้แล้วแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
ライト様の血は。
เอาแค่นี้แล้วอัพที่สุดนะเนี่ยมันแจกทรัพยากรอัพของเยอะครับ ตังหมดแล้วไปดูตัวใหม่ของเราก่อน ไม่ต้องเอาใครลงนะลง2ตัวพอ เดี๋ยวเอ้ย นี่เอาตัวทองลง2ตัวพอนะ ไปมาได้ผีกองกอยนะ หมดความน่ารักเลย ฮะ บัฟเพื่อนเหรอบัฟหรือฮิวอะเมื่อกี้มองไม่ทันนะ ผีกองกอยนะ เอาใหม่นะ มันโยน buff ฮิวนะ เป็นตัวฮิวผีกองกอยนะผม นี่ใครอยากลองจัดได้เลย นี่ ตัวกากนะ โอ้โหจะกระตัวอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ใช้2ตัวนี่แหละครับ รีเลยนะอย่างเงี้ยเกลือ ก็ไม่เกลือนะได้ buff ได้อันนี้เป็น damage ก็ช่วยกัน ฮิวอะไรเงี้ยโอเคอยู่นะแล้วก็ค่อยเก็บเพชรเปิดใหม่นะครับ store นี้ผมซวยจัดเข็มปีเลย ก็ประมาณนี้ store ไทยลองมาเล่นดูกันเนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม